แน่ใจนะ ว่าอีตองนวลมันทำการชั่วช้า คิดมากชู้มากผัวเยี่ยงที่เจ้าพูด
แน่ใจสิเจ้าคะข้าสองคนเห็นเต็มสองตาเลยเจ้าค่ะ
ใช่ ไอ้ตองแปงก็เข้าข้างแม่มันไล่ตบตีอีพวกข้าไทยที่ไม่ยอมเป็นเมียดั้งขอผู้หญิงดีๆเยี่ยงข้าสองคนหาทนได้ไหม
ใช่ใช่ข้าถึงรีบมาบอกให้เร็วที่สุด
เจ้าแม่ อย่าปล่อยให้เจ้านางตองนวลทำอุบาทกับเมืองทิพย์เยี่ยงนี้เลยเจ้าค่ะ มันคงคิดมักใหญ่ใฝ่สูง ว่าเมืองทิพย์ต้องเป็นของมัน ข้ามิยอมนะเจ้าค่ะ
คืนนี้เจ้าสองคนอย่าออกไปไหน บัวไหล ไปทำการให้ข้าทีเถิด
เจ้านางบัญชามาเถิดเจ้าค่ะ ข้าเจ้าพร้อมจะรับใช้เจ้านางทุกอย่างเจ้าค่ะ
ที่ตองนวลมันกล้าทำเยี่ยงนี้ เพราะมันคิดว่าตั่งทองต้องตกเป็นของลูกมันแน่ ข้าต้องหาทางทำให้ม่านฟ้าขึ้นเป็นเจ้าหลวงให้เร็วที่สุด
ถ้าเป็นเช่นนั้น ทหารของนายฮาสกับทหารเมืองมีดจะออกไปพ้นจากเมืองทิพย์ซะก่อน เพราะข้าพระบาทเกรงว่า เราจะสู้ปืนไฟของพวกมันไม่ได้
ข้าพระบาทมีกลศึกพระเจ้าค่ะ
คุณเวียง เล่าความคิดของท่านมาให้ข้ารับรู้ทีเถิด
ปล่อยข่าวว่าเมืองมีดผลัดแผ่นดินเจ้าฟ้าเมืองมีดกับพวกดั้งขอจะต้องรีบกลับกันในคืนนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นเจ้านางก็ทรงกระทำการใดก็ได้ให้เจ้าหลวงแต่งตั้งเจ้าม่านฟ้า
ถ้าเช่นนั้น คุณเวียงไปทำตามกลศึกของท่าน ส่วนท้าววงศา นำทหารไปปิดล้อมคุ้มน้อยอินทาไว้ อย่าให้ม่านฟ้าออกไปที่ใดได้ หากมีผู้ใดขัดขวาง ท่านจงทำอย่างใดก็ได้ให้เสียเลือดเสียเนื้อน้อยที่สุด
พระเจ้าค่ะ
ของกินอร่อย ก็เธอนั่นแหละ เธออร่อยหรือเปล่า สวยมากเราชอบเหมือนกัน อืม
กล้าดีอย่างใดขุนเวียงถึงได้กล้ามาขัดความสำราญของนายฮาและเหล่าขุนนางจากเมืองมีด หารู้ไหมว่านี่คือพระราชอันตุกะของเจ้าหลวง หรือว่าอิทธิพนายของมึงจะอกแตกตายไปแล้ว
มีข่าวศึกด่วนจากนกพิราบเมื่อครู่พระเจ้าค่ะ ข้าพระบาทเกรงว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เจ้าฟ้าเมืองมีดต้องร้อนพระทัยจึงได้รีบมา
ไรฮัท รีบกลับเมืองมีดกันเถอะ เจ้าตา เกิดเหตุอันใดหรือ
ไว้ค่อยวันพรุ่งก็ได้นะเจ้าพ่อ นายฮาร์ดกำลังสำราญกายสำราญใจ
เกิดขบถศึกที่เมืองมีด